เอาเหี้ยอะไรเนี่ย
อ้าวเป็นไรไอ้มากระเป๋าเป็นไร
ดีดูเพื่อนด้วยดี
ระวังนะระวังนะ
เย็นเย็นเย็น
เอาถ้าไม่ใส่เยี่ยม
นั่นแหละ
ไม่ใส่แล้วเยี่ยม
เอ็กไปลองไป เออนะ
ตัดก่อน ดีได้วิ่งไล่
ได้นะ
ดีเลยไว้อาร์มดีเลยไว้
ไล่
เยี่ยม
ตัวเอ็กอะเอ็กอะเออ
ได้นะเออไป
ได้ เอ็กเดีย
ไปแล้วไป โอ้ยากยากเอาใหม่น้องเอาใหม่
มาแรกเอ็กมาแรก
บีบไป
บีบเลยบีบเลยเออ
อันนี้ใช่กองหน้านางรองไหม ที่มัน ที่มันชนมือ ใหญ่แล้ว
อืม
เออดีดี
โอเคโอเคโอเค
แปะแปะแปะสองแปะพอ
พี่ทีม
ยิงไม่เข้า
เพื่อนอะไรวะ
เหงา เหงา
ไม่ใช่มันเอาขึ้นไม่ได้
เหงาปากดิ เฮ้ยถ้ากูพากเหมือนกูบังนานเลยนะ
เออบังนานเลย
ไอ้นี่
ไม่
บางนานไม่พอนะเว้ย ลีลาด้วย
ลีลาด้วยนะ
เดี๋ยวเพื่อนเล่นไม่ออก
เฮ้ย
เหมือนกัน
เวลาจะยิงก็ลุมลิเก เวลาจะยิงก็ลุมลิเกเลย
เฮ้ยชาติ
ไป
บีบไปบีบไป
นักฟุตซอลกูนักฟุตซอลกู
รู้จักไหม
ปักกินโยปักกินโยนักฟุตซอลกู
เอาใหม่ใหม่เส้น
บีเบาบีเบา
กูแล้วเอ็ก
เข้า
กูเขาแกะเพชรเป็นลิงอยู่ ต้องให้เอ็กไลน์ไว้ เอ็กไม่ไลน์
ไป
โอ้เอ็ก
โอ้ยเอ็กมีแค่นี้นี่ ไม่เอ็ก
กูยัก
ได้
ไปบีบไป
ดีเลยไว้
เยี่ยม
เยี่ยม
โอ้ทีมโอ้ทีม
ลงได้ลงลงได้ลง
เราสองนะ
เอ็กอาร์มอาร์ม
เอ็กมาเลย บอลอยู่ขนาดนี้น้อง
เข้าหลังเข้าหลังเข้าหลังขอโทษ
ไปไปลงไปลงไป
โอ้ โอ้ ไอ
ถ้ามัน
คือเลย
หันมองหน้าดิ
เอกหันหน้ามอง
โอ้ โอ้
พี่ทำไหมพี่จะทำไหมกับพ่อ
ทำไมแม่งสอง ลง
ไป
เคลียร์ด้วยทำบอลเฉยเคลียร์ด้วย
มั่วด้วย
นั่นแหละ
มองมาสิเขา
เก็บตังค์ปากด้วย
เรา
เฮ้ยทีมฝั่งนู้นไม่มีใครเลย แล้วมันจะเล่นไง
ดีดี
กาแฟซื้อมา4กระป๋อง
ไปลูกพ่อ
ชิ้นหนึ่งคำหนึ่งเลยบอก ทิชชู่อยู่วางอยู่โต๊ะน่ะ
ไอเอ็กไอชี้
มันล้างไม่ออกหรอก
ทีมใหม่ทีมกระโดดสูงอ่ะ
ดีปานดีดี
รับดีเยี่ยม
ดีดี
ไหลนะไหลพ่อ
ลงได้ลง
ทีมลงได้ทีม
โอเคโอเค
ดี
ทำไมให้เขายิงอย่างเดียววะ
ลองยิงซ้ายมันเดิมดีกว่า
ทำไมต้องยิงว่าโอ้เก่ง
ทีมไปยิงซ้ายเหมือนเดิมทีม
เราเป็นก๊กเนาะเราเป็นก๊ก
ซ้อมมวยเหรอ
ขยับออกไป เริ่มใหม่เริ่มใหม่เฮ้ย รอมันออกมา
เอาเลยเขาสองเลย
โอ้
ไปโอ้
ได้
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ดีชี้แยกออกไปนู่นอ่ะ
อย่าเพิ่งเทิร์นดิมีตัว
สวย แทงช่องแทงช่อง นั่นแหละ
ทีมยืดลงให้เพื่อนก่อน
ใจเย็นทีมดูเพื่อนด้วย
บังไว้ไว้เอ๊ะบังไว้
ทีมเซ็นดิทีมเซ็นดิ
เออนั่นแหละเยี่ยม
กลางดิทีม
บังไว้บังลายไว้บัง
เยี่ยม
ทีมอย่ากลางอย่ากลาง
ลายไว้
ใส่เสื้อเรา
บีมาบีมาบีมา
ไปชี้บอลละ
ดาม
เออบีมา
ต่อไปอีกเอาเลย
บังลายไว้
เยี่ยม
แทงดิ
ไปบอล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 
ทีมต่อทีมต่อเออเอ็กไป
โอ้ย
เข้าสู่
เอาไหมเอาไหม
โอ้ถ้าเมื่อกี้มันให้ แต่ตั้งขาแล้วเข้า
ไปเอ็ก
คนละครึ่งไปตัดกันเลย
ทีม
เหลืองมาละ
อามพยายามมานี่วะ
ใช่เป็นกับ
เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว
ไม่ต้องฟัง
หยอดให้ตรงกุยมันรับไปสองเยอะ
มา
เอ็กดันขึ้นไปเลยเอ็ก ไอทีม
โอ้แม่มึงคิดยังไงปันมึงซื้อมันอ่ะ มึงคิดยังไงซื้อโคแบนนั้น มันไม่ต่างอะไรจาก
ธรรมดาเลย
เออมันไม่
ไม่ 40 บาท
ใช่น่ะ
อันเนี้ย
กูหมายถึง
เอาสองเลย
บอล
เออ
นี่ยาปี้อ่ะ
ให้เสียงกันดี
โอ้โห
สวยไปเลยเออนะ
ตัดก่อนโอ้ตัดดิ
เอ็กลูกแล้วโอ้ตัวแล้ว
ลงเลยการลงเลย
หน้าบอลดีหน้าบอลดิ
ผ่านบอลมาผ่านบอลมา เอาตรงนั้นแหละพอ เล่นได้เล่นเล่นได้ขออนุญาตเอาเล่น
ว่าไงครับมานั่งอะไรอยู่ตรงนี้นะ
ตอนนี้ไม่ได้ยินอะไรสัก
ปวดไฟสืบนี่ นอนชาเขียวนี่
เย้เราได้
จ่ายนะนี่จ่ายนะนี่จ่ายลิขสิทธิ์นะนี่
กูตัวน้ำลายมึงว่าได้ไหม
อะไร
แล้วกลับบ้านไปกูตัวนี้ชิบหายเลยมันจะกู
แต่กูตรวจอะมันดีนะเนี่ย
โอ้มึงคิดเนี่ยมึงอยู่ใกล้เคียงซะขนาดนั้น
เหี้ย
เดี๋ยวเอ็กเดี๋ยวเอ็ก
พลิกได้พลิกเออดิ
ต้องให้เอ็กพักมีตัวตามไปเลย
อุ้ย ไม่เฮ้ย
อากาศเริ่มนี้ยังไงวะมึงได้ทำ
เอาเข้า
ตอไม่มีกัน ไม่แดงนี่หรอก
ยิ้ม
โอ้
เอาปัก
ใช่
กูทำไม่เดือดนะเนี่ยให้กูเดือดนะเนี่ย
จะไปขอบตา
หันหน้ามาเฮ้ยหันหน้ามา
ฟาร์มเช็คระยะหน่อยฟาร์ม
ยกขาหน่อยเอ็ก
กูเกลียด ถ้ากูเป็นกูเกลียดในการได้ค่าอะไร